โอ้ยสบายแท้เด้เนาะอัญญาเอ้ย
นำน้อง
เอ้ย
กินมานอน
โอ้ สบายอีหลีนี่เฮ้ย โตมายังฮอดนี่ ฮะ
มาหาภาษา
มายังฮอดนี่ สบายดีก่อนไว้
สวัสดี
ลูกว่ามาลงไฟบ่
แม่น
อื
ไฟ
ม
ต่อไฟไฟชั่วคราวให้
เมื่อกี้ยังลงไปงมป้าน้าบ่
ต่อไฟ
พอได้ใช้
ดาว
ชั่วคราวเนาะ
กบไม้กบตอกให้นะ
พอได้ใช้เนาะพ่อเนาะแถวนี้แหละ
โดย แม่น
อ่าอ่า
เพราะว่า
ต่ออันนี้
สอง
อยู่กับพ่อสร้างสองคนนี่บ่
คน
โอ้
นี่แล้ววันอยู่มันละ
อ่าอ่าอ่า
อีแหละสอง
เพื่อนพ่อสร้างพ่อพี่น้องเอ้ย
คน สองคน
ใช้นี่นอนนอนทางในนี่บ่
นอน
แม่สุก
เออขึ้นที่เบิ่งก่อน
ใช้ปล่อยลงเลย เอาลงไปปล่อยดีๆเด้อสายฟ้าเด้อ ปล่อยกบไว้พี่น้องเอ้ยอ่า
ลงได้
ปล่อยเลยปล่อยเลยเบิ่ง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 อย่าเฝ้า บอกก่อนแม่ ว่าไปไปไป ไปอยู่เฮือนใหม่ที่ดีเด้อสิเด้อ ออกลูกออกเต้าหลายๆ <laughs> ปล่อยเลยปล่อยเลย อ่าเรียบร้อยพี่น้องโอ้
เพื่อนถึงว่า
สัตว์จะจวด โอ้ยสบายแท้เด้เนาะอัญญาเอ้ย
ลงนำน้อง
เอ้ย
กินมานอน
โอ้ สบายอีหลีนี่เฮ้ย โตมายังฮอดนี่
มา
ฮะ
มาหาภาษา
มายังฮอดนี่ สบายดีก่อนไว้
สวัสดี
ลูกว่าดีๆไว้นั่งด้วยนั่งไว้เออ
นั่งมันมาได้เป้แม่กุ้ง
โอ้ ย มากับไผ
มาจะบอกแก้วสองคน
เอ้ ยโตนี่ไปโลโลเล่ๆเนาะโตนี่เนาะ
เอ้าหูจักแหละอยากมา
ฮะ
มานำบอกแก้ว
บ่แม่สุก มามาแต่มื้อใด มามื้อนี้บ่แก้วไปไสจึงว่าได้มานำเรา
สาว บอกแก้วเราไปหาเราบอกแก้วเราไปหาเฮาไม่ใช่ แล้วบอกแก้ว
เดี๋ยวเจ้าอยากมาเราพามา
อืม
เฮ้ยไปโลโลเล่ๆเด้อเขาจับไปขายเด้อ บ่ย้านบ่
อะไร บ่ได้
อ่า เจ้าว่าติดผู้สาวแถวนี้เหรอบ่จัก
บ่
ฮะ
บ่อยากมา
ยังบ่
อยากมาเลย
อื ม
นี่จังหวะผู้สาวมา
อ่า อ่าโธ่สบายดีเด้อพ่อเด้อสบายดีแม่สุกเด้อ
สวัสดีเจ้าเจ้า
โอ้ยกินหยังเด้เนาะนี่
มากินข้าวเด้อ
โดยโดย
ร้อน กี้นี่เฮาเมื่อกี้เฮาลงไปงมปลา
มื้อนี้ แนวใดพ่อมื้อนี้มาลงไฟบ่
กี้นี่
แม่น
อื
ไฟ
ม
เมื่อกี้เฮาลงไปงมปลาน้าบ่
ต่อไฟไฟชั่วคราวให้
ต่อไฟ
พอได้ใช้
ดาว
ชั่วคราวเนาะ
กบไม้กบตอกให้นะ
พอได้ใช้เนาะพ่อเนาะแถวนี้แหละ
โดย แม่น
อ่าอ่า
เพราะว่า
ต่ออ่า สิเฮ็ดหยังก่อนนี่พ่อเรือนเจ้า
เป็นโครงหลังคา
เฮ็ดโครงหลังคาบ่ไม้ตอกครบเบิดแล้วบ่พ่อ
ต้น ต้นอีปสิ
เออก็บานนั่นละแหน่เบิ่งคือสิพออยู่
เออเออเออแล้วเรือนสายฟ้าก็มาแล้วเนาะ
แม่น
สายฟ้าอยู่คนเดียวบัดนี้ก็ เออเออเอออันเข้าไปนี่แม่นบ่บ้านสาวแต๋วบ่
แม่น
ใกล้ๆเลยแม่นบ่
แม่น
เพิ่นอยู่เรือนอยู่บ่
น่าจะอยู่นะ
ว่าสิไป
ยามหนาวช่วงแม่น
เยี่ยมยามเพิ่นก่อนบ่ได้ไปหาดนเลย
ก็ คนขายเครื่องเด้
ขายเครื่องบ่โอ้ไปหาอุดหนุนเพิ่นก่อน
แม่น โดย
อ่า
ไอ้บี้เรายังบ่ลืมต้นมะฮุงต้นมะฮุง
ๆลืม ลืมยัง
ต้นมะฮุง
เจ้าก็ไปคอมเราเลยแหละไปบ่ไปหลิ้นเอาเราฮะ
ไปอยู่ไปแต่เขามีหมูอยู่พุ่นละได้เขา
<laughs> ไปอยู่ แม่นบ่มีหมู่หรือมีผู้สาว
มีโม
เว้าดีๆ
มีโม
ฮะ
มีโม
<laughs> ไปบ่เฮา
มี มีหมู่คือบุญทวีบ่
เออ
ไปไปหาหมู่บุญทวี
หมู่ไอ้บุญทวีบ่เอาเด้หมู่แบบนั้นเด้
เออได้
ฮะ
เออได้
หมู่ไปหากันนี่บ่อยากปานใดแล้วเฮ้ยเนาะพ่อเนาะ
เออมื้อนี้มาแล้วมื้อนี้มีคนอยู่
หมู่ไปหาฮอดเรือนว่าซั่นบ่ได้เดะโตเลยไปเบิดเนาะโตเนาะ
จะได้ ฮอดเฮือนรถ
เที่ยวไปเลย
เรือนแล้วเพิ่นบ่อยู่อย่าลิ้นอย่าลิ้นมันลักไหลนะเป็นแนวใดในจิตในใจคือว่าอยากมาฮะ
อยากมาเลย
ไปบ่ไปไปเบิ่งเยี่ยมคุ้งบ่เฮา
ใกล้เลย
บ่ไกลดอกเข้าไปใกล้บ่พ่อบ่ไกลดอกเนาะ
บ่นะอันนี้ประมาณ
ใกล้ๆใกล้ๆ
เราก็เคยไปแล้ว
อ้าว
สามร้อยนี่แหละสามร้อยกิโลนี่
<laughs> โอ้ยสบาย
เคยเราบ่เคยไปเราสิมีหมู่ที่พูด
เออโตคือว่าไกลซะฮะ
ใกล้สำหรับย่าง
เออย่างไปเด้อ
สำหรับรถ คือสำหรับรถนี่มันใกล้สำหรับรถนี่มันใกล้แต่สำหรับย่างเฮานี่มันไกล
มันใกล้บ่ <laughs> เจ้าย่างไปบ่
บอกเมื่อขี่รถจักร
ขี่ไปกับไผมื้อน่ะ
ภาษา
พ่อสร้าง
อัดสามเลย
มีไผแหน่
ไม่ชุก
มีแม่สุกมีพ่อสร้าง
เลย
อืมมาแต่ดนแล้วบ่เจ้า
โดนเติบเลยมาแต่แปดเก้าโมงพอ
มาแต่จักโมง แปดเก้าโมง
เลย
อืม
หอกมาหอกมาเจ็ดโมงพอหอกมาเออแม่อะไรหอกตอนนั้นตอนอยู่เครื่องแต่เจ็ดโมง
ไผอยู่เรือนบัดนี้
มันทวี
อยู่อยู่บ่
บ่ฮู้
อยู่อยู่เนาะเลาก็เนาะเฝ้าเรือนบ่มีคนอยู่อะ
เฮาบ่แม่นตาทิพย์ <laughs> เดียวเดือน
มื้อใดเมื่อ
มื้ออื่นเช้า
มื้อเช้า
บ่สั่งก็มื้ออื่นเช้าอันนั้นก็มื้อศุกร์ก็มื้ออื่นเช้า
แม่นซะบ่ว่าซ่ามื้อใดจะเมื่อพ่อ
ก่อนเดี๋ยวมื้อเดี๋ยวมื้อแลงกินก่อน
แม่สุกเด้อซะ
มื้ออื่นมื้ออื่นเห็นบ่วัดว่าถือ
มื้ออื่นเช้า
มื้ออื่นมื้ออื่น
อืม อืม มื้ออื่นเช้า เออ น้ำก็ใช้อยู่บ่พ่อน้ำน่ะยังใช้ปกติอยู่ติ
แม่นสูบยกใส่ยก
ใช้อยู่เนาะ
งัวก็
อื
งัวก็มีแต่งัวมากินน้ำ
ม ไปใส่ผ้าไปเลาะๆเบิ่งเรือนพ่อสร้างหน่อยหนึ่งป่ะ ไป
<laughs>
รีวิวดูเจ้า
ให้ไม่ชุบคนละ
เจ้านำเจ้าก็มีสุกไปไปสองคนไปใส่เอาเกิบนี่
เมื่อไรได้สองคน
ไป
อับ
มาโอ้ย น้อยหนึ่งก็เอาเนาะ ป่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งพาชมเรือนพ่อสร้างหน่อยหนึ่ง อ่า
ขี่รถจักรเลยขี่รถไง
เอาแต่เรือนหลังเก่าเจ้าได้สะบ่อยู่ไส เข้าไปในพู้นบ่ เห็นอยู่บ่ไกลบ่แนมไปนี่เห็นบ่
เห็นลังเก่าแล้วนะโอ้ย
ตัวใดน่ะ
เห็นลังเก่าน่ะ
มีเสื้อนี่
แม่นแม่น
โอ้ต้องมีเสื้อนอนนี่บ่โอ้โอ้ยังบ่เคยเข้าไปจักเทื่อเลยนะมีแต่บ่าวแก้วเนาะเข้าไปเนาะ
สองเถื่อสามเถื่อแล้วเคยเขา
เออไปไปสุกป่ะไปแบบไปย่างเลาะๆหน่อยหนึ่ง
หารอแล้ว
เขามาเฮือนผู้สร้างสี่เถื่อ
อ่า
เขามาเฮือนผู้สร้างสี่เถื่ออะไร
แม่นซะบ่
เลย
บ่แท้
แท้
เออ
ตอนตอนเขาก็มานะผู้สร้างเถื่อที่ชามกับผู้สร้างว่ามาเอาไม่ซุกอันเถื่อที่ชเถื่อที่ชามมันนะกะ นะกะ เขาก็มา
เอาไปเลาะไปเลาะก็มาจังมา
ปะ
เก็บเครื่อง
ใช้นี่มีหยังแหน่สายฟ้าเบิ่งเอานี่
ผู้สร้างได้กบผู้สร้างได้กบ
โอ้เว้ย แล้วก็สองห้องเนาะสายฟ้าเนาะ สองห้องไปพี่น้องเอ้ยดิ สองนี่เขาเจ้านับนี่เนาะนี่ ขึ้นมาพี่ไว้
สี่ คำชี้ทั้งรวมเบิดเลยนะ
อ้า พักยังอันนี้เฮ้ย งัวอะไรมากินนี่
จะมาพักยัง
เจ้าว่าพักยัง
เอาแค่ด้วยมาพูดแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวด้วยก่อน
ไอ้บ่ฮู้แหล้วเนาะ
ด้วยแล้วนะพักยัง
หมักพริก
บ่แม่นเฮา
แม่นซะ
จะที่ลงยัง
ไอ้บ่ฮู้
บ่ช่วยมาแล้วนะ
เขาเจ้าถ้วยถึกไอ้สิเลี้ยงขนมอยู่เฮือนสาวแต๋ว
เฮา ไปมาคลิก
อ่าไอ้ถือก
บ่แม่นจะบอก
<laughs> ไอ้ถือก่อน
จะบอกบ่แม่นต้นมาเลย
เออ
จะบอกบ่แม่นต้นมาพี่
ไปไสไม่สร้างไปเฮือนบ่ โอเคปะ
ไปต้นเนาะ
ก็อยากเห็นอยู่ได้เฮือนเรานะ ป้าพ่อพี่น้องเดี๋ยวบ่าวบี้สิพาพี่พาน้อง อ่ามาเยี่ยมยามเฮือนพ่อสร้าง
สูงขนาดมันเลยดิเออ
ครั้งแรกที่ว่าบ่าวบี้เคยมาเนาะเป็นเฮือนหลังเก่านั่นแต่กี้ก็เคยมามาแต่ในนี่พ่อพี่น้องเอ้ยอ่าก็มือที่ว่าเราเอาน้ำลงนี่แหละเนาะนี่มือทางน้ำนี่ แต่ว่าเฮือนหลังเก่าที่ว่า เราอยู่เนาะเฮือนที่ว่าเราอยู่ปัจจุบันนี่ก็ ยังบ่ทันได้เคยไปเนาะสายฟ้าสายฟ้าเคยนอนหรือบ่
ยัง
ฮะ
ยัง
ยังบ่เคยนอนบ่เจ้ากะ
เลย
เออ เจ้านอนอยู่ไสเจ้ามา บ่
เถื่อก็นอนอยู่เพื่อน
นอนอยู่เฮือนไสล่ะ
เถื่อก็นอนบ่เคยนอนเพื่อนละบ่จ้าเสือมันหนาว
อืม ไปสายฟ้าเนาะมาฮอดพี่เนาะเจ้าเนาะ
สายลอย
สายเลาะสายฟ้าสายเลาะเด้อบ่แม่นสายฟ้าแลบเด้อบัดนี้
สายลอยนะ
สายลอยบ่
ลอยยังได้เบิด
ลอยยังอีกอะน่ะบ่ว่าสิลอยเมียเขา
เหรอ
<laughs> ว่าหยอกพ่อพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้อ่าผู้สาวคุณสบายมาตอนนี้
เออ
เอาเอาเอาคันผู้สาวใครเสร็จเลยเดี๋ยวมาคนเดียว
เออ
แล้วก็มา มานำกันเบิดไปให้ไม่ชุกมาแหละให้ไม่ชุกอยู่น้ำห้างหัวหัวนี่ให้เรามาเออพี่ชุกก็ให้เอามาทำแล้วเขาว่าจะบอกแก้วสองคน
โอ้อยู่นี่เอาภาษาเนาะโอ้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 ให้ก็เคยมาหาเราครั้งแรกไปพี่น้อง
น้องสองสี่เถื่อแล้วของนี่
มา โอ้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 ใส่หน้ามายืนเบิ่งดูนะสายฟ้าปินหน้ามาดูอ่าเท่เว้ย
เด้อ
ถ่ายรูปให้ <laughs> เจ้าเคยมาบ่สายฟ้า
ลูกสุ่มตุ่มโอ้ย
โอ้นี่ทางเข้ามานี่เนาะไม่สร้างเนาะอ่าบ่เห็นเลย
จุดนะ
อยู่นี่จักคนอยู่นำกันนี่
สอง
อยู่กับพ่อสร้างสองคนนี่บ่โอ้
คน
นี่แล้วบอลอยู่บอลยาก
อ่าอ่าอ่า
นี่แหละสอง
เพื่อนพ่อสร้างพ่อพี่น้องเอ้ย
คน สองคน
ใช้นี่นอนนอนทางในนี่บ่
นอน
แม่สุก
เออขึ้นที่เบิ่งก่อน
อ่าขออนุญาตแล้วก่อนแม่เออขึ้นเฮือนเพิ่นโลโลเล่ๆเด้อเจ้านี่เด้อเบิ่งจับคังไว้นี่ก็อย่าไปเฮ็ดของเราอย่าไปเฮ็ดของเรา <laughs> อ่า
ใส่กระเจไว้ไม่ใช่อยู่จอด
<laughs>
ว้าย
ไผงัดนี่นะ
เอานอน
เอ้ยนี่นอนนี่สองผัวเมียเนาะนอนบ่สายฟ้าเฮามื้อนี้
นอน
เจ้านอนนี่เด้อเจ้าข่อยสิเมื่อนอนนี่แหละเข้าไว้ค้างไว้เลยนี่
ฟังมัน
เข้าไปดูนะเข้าไปดูนะ
ลูกค่ะ
เข้าไปรถเออโอเคปิดไว้เลยเด้อ
เดี๋ยวพี่ใคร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 
โอ้เกี่ยวแล้วป้าไม่สร้างป้า
นี่ปากมันไปไป
เออเมื่อก่อนเด้อ
ใครละ
เมื่อก่อนเด้อเมื่อก่อนเด้อ
เมื่อแล้ว
อย่าให้เด้อเฮ้ย
ใครใครใคร
น่ะ
<laughs>
บอลอยู่แบบนี้แล้ว
อืม
บอลพวกอ่ะ
เออ เออ
บ่มีแหละนี่แบบนี้แหละใส่หมวกอ่ะ
น้ำกินยังนี่น้ำกินบ่นี่
แม่น
น้ำมาแต่ไส
อยู่อยู่ดำช้าง
เอากินน้ำสร้างคือกันบ่จักอะ
เลย
โอ้ย กินน้ำสางคือกัน
มันแพ้จอนก็จอนมาพุ่นคำจอนมาหลักเข่านี่ก็เบิด
น้ำสางอยู่ไสน่ะเจ้าจะกิน
พูนอยู่อยู่หน้าลมพูน
คนโทรศัพท์มอเตอร์อีกจะชีตายหรือไม่ตาย
อืม คือบ่อันน่ะน้ำมันน่ะเด้อนามัยน่ะแถวนี้บ่มีขายบ่
มีอยู่
แต่เราไม่มีเงินซื้อนี่
แต่บ่มีเงิน
บ่มีมีเงินซื้อ
บ่คือเสียสายฟ้า บ่เฮ้ย
โอ้
กินน้ำสางคือกันเจ้ากะ เออ
แม่น
เฮาก็หาก็เคยมาเฮือนเจ้าเทื่อแรก
ของเงินได้ไหม
อ่าลาวแฮ่งบ่มีเงินลาวแฮ่งไปขอเงินลาว
จะอยู่มีจุกเราตลอดตลอดน่ะ
เอ้าแม่สุก
เงินขาเงินขาดึงไพ่กับบักลาย
แม่สุกเอ้ยบัดอันนั้นเด้ซะบัดลูกเจ้าเด้ลูกเต้าเจ้าเด้อยู่ไสเบิด
บ่มี
เอ้าเจ้าบ่ได้มีลูกบ่
บ่
โอ้หาก็ฮู้ได้ พ่อสร้างได้มีบ่พ่อสร้าง
มีแหละภาษาอัน
มีจักคน
ห้า
โอ้ลูกหลายเนาะพ่อสร้างเนาะ
แม่น
อืมๆอยู่นี่จักอยู่นำกันนี่จักปีแหละ
สามปีปลายเลย
ฮะ
สามปีปลายเลย
สามปีปลายแล้ว
แม่น
เอออันนี้ก็ดินเจ้าบ่
แม่น
โอ้
บ่แม่น น้องป้านี่ก็เฮาเฮาจะ เฮาหนาวก็หนาวเฮาจะสิแข่งลงไปเอาป้ากะ
ไปปล่อยไปเอา
เอาไปปล่อย
แม่น
ไปปล่อยไปเอากบไปปล่อยไป
ไปปล่อยไว้
เอออีต้นมัน
เอ้า หักคามแล้วไปปล่อย
ปล่อยน้องพุ่น
เอาไปปล่อยเลยไปปล่อยเลยบ่เป็นหยังดอก
แล้ว
พี่น้องพุ่น
เออ อีต้น
จุ๊บเจ้าเฮ็ดเห็นมันอีกแล้วกบมัน
เอามาจะใช้เนี่ย
เอาเลยน้องมาเลย
แหละ
อืม เออเอาไปปล่อยไปพี่น้อง ปล่อยให้มันกลับคืนสู่ธรรมชาติเนาะสภาพเนาะ น้องไผนี่
น้องน้องสางน้อง
น้องไม่สร้างบ่โอ้ใหญ่จบเจือได้กบกะ บ่อยากจี้หลาย <laughs> เดี๋ยวอันนั้น
เป็นยัง
แต่ว่า จี้ได้บ่เฮ้ยค่อยๆจะเฝ้าท้ายแน่
โอ้ยปลาถึกมอง
ใส่
มาเลยตัวนั้นน่ะ
ใส่ปล่อยลงเลย เอาลงไปปล่อยดีๆเด้อสายฟ้าเด้อ
ไว้ดีได้
ปล่อยกบไปพี่น้องเอ้ยอ่า
ลงได้เรียก
ปล่อยเลยปล่อยเลยเบิ่ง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 อย่าเฝ้า บอกก่อนแม่ ว่าไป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 อยู่เฮือนใหม่ที่ดีเด้อสิเด้อ ออกลูกออกเต้าหลายๆ <laughs> ปล่อยเลยปล่อยเลย อ่าเรียบร้อยไปพี่น้องโอ้
เพื่อนถึกว่าน่ะ
สัตว์จะจวด ไปไปถึงมองอีกเอาอีกแล้ว
ปล่อยได้อ่ะ
<laughs>
เต่าแน่ได้ตัวนึงอยู่นี่
ได้ยังได้ปลาบ่
ว่าเต่า
ใส่เต่า
ปล่อยปล่อยอยู่นี่แน่
เต่ามาแต่ไสน่ะ
น้อยๆทำไม
เต่ามาแต่ไส บ่เห็นมันหำบ่เห็นมัน
เขาเนี่ยเขาเนี่ยให้
อืม บ่เฮ็ดเด้อท้าวสายฟ้าเด้อ
เอามาเบิ่งเอา เฮ็ดป้าถึกมา
เอออยู่นี่เนาะจุมเจ้าเนาะ
แม่น
อยู่กันสองผัวเมีย
แม่น
อันนี้ก็น้องเจ้าบ่
แม่น
โอ
แม่นแม่น
้ อันดินเจ้าได้สาฮอดไสนี่ไหนาเจ้านี่ ขาอ้อมพัวนี่บ่
บ่ ฮอดหัวอันนี้
จักให้
สี่ให้หนึ่ง
สี่ให้หนึ่ง
สี่สี่ห้าหนึ่งแม่
โอ้
สี่ให้ได้เขาได้
ได้จักสอบเขาจึงว่าได้หลาย หึ
สิบสี่ลื่นของ ลื่นห้าสอบทอง ห้องหนึ่งสองสอบหนึ่ง
ลื่นเจ้าจักสอบ ลื่นเจ้าสองสอบ
ห้าสิบหก
<laughs>
กุ้ม
ใส่ๆเบิ่งปะเลาะๆเบิ่งแถวนี้ก่อน
กุ้มกุ้มไปยังจะมีเงินหลาย
อ่า
เจ้าแห่งไรกว่าค่อย
เฮือนพอสร้างพ่อพี่น้องเอ้ย
นี่มันบวก
ไสน่ะ
มาพี่อะไรจะหายเจ้าแบบ มักบวบต้องไต่ มักบวบต้องไต่
มีต้นมะกุ่งบ่แถวนี้น่ะ อยู่ไสมี บ่แม่แม่สร้างมาพี่สิถามนี่ ข้อยถามเจ้าเรื่องหนึ่งนะมานี่มาพี่เด้อ อ่าได้ยินพอสร้างว่า เราเป็นพี่น้องกับสาวแต๋วบ่ครับ
นั่นไง
แม่นบ่
เราก็บอกอยู่การ
นี่นั่งนี่ก็ได้นั่งนี่นั่งนี่
นั่งและ
นั่งพี่บ่
มีคนใหม่ดี
เสียสายฟ้า ไปเบิดเนาะเจ้าเนาะ
ตายไป
สายไป
ไปได้ทุกมอน
ติดผู้สาวแถวนี้บ่จักเด้
บอก
บ่
ลุกมา
บ่เฮ้ย
อยากมาเลย
อยากมา อืม มีหยังตาย
ออกไม่ขาวๆ
เฮ้อ ไปอยู่เฮือนสายฟ้าหลายจนเครื่องปลูกของฝังตายเบิดเนาะ <laughs> สายฟ้าเฮ็ดเส้นเรา บ่แม่สร้างมาพี่
บ่แม่ บ่แม่นเฮาเฮ็ดเส้นต้นไม้ใด
มีเรื่องอยากถามนะเรื่องหนึ่ง
บ่แม่บ่แม่นเฮาอยากเสเฮ็ดเส้นเครื่องปลูกแล้วแหละเราเฮ็ดเส้นมันเอง
เออ แม่นบ่เว้าเป็นเจ้านะ
อ๋อ
เรา
บ่แม่สร้าง อันเจ้ากับสาวแต๋วมาเป็นพี่น้องกันบ่ได้ยินว่าพ่อสร้างเว้านะ
เราก็อยากไป
นั้นเคยเป็น เราเนาะเราเป็นพี่พี่นางคอย
โอ้เป็นพี่นางเจ้า
โดย
โอ้ก็พี่น้องกันนั่นแหละเนาะ
แม่น
เราเอาเอาหยังว่าจึงว่าเป็นพี่นางวะ
อ้ายคอยอีดี
โอ้เอามาให้เจ้าบ่อ้ายเจ้าอยู่ไสโตที่ว่าผัวเราฮะ
ติดคุกแล้ว
โอ้เขาฮูกบ่
คุกแม่น
อ่าๆๆโอเค เฮาก็หาก็รู้ได้ยินพ่อสร้างเว้าหั้นแหละก็เลยว่าถามเจ้าอีกบาดหนึ่ง ได้ยินพ่อสร้างเว้ากี้นี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปได้อยากไปแล้วอยากไปแล้วอยากไป้กินขนมอยากกินไปกินขนม
อยากไปไสอีกแล ว <laughs> อยากกินขนมแหละเออพอดีเขาไปถามเบิ่งเวียกบักหุ่งเลยเนาะเจ้าคอเด้อข้อยบ่ได้กล้าขอนำเลาเด้อ
เจ้าแหละ
บ่เกี่ยวแหล้ว
อืม
เจ้าแหละ
เออเจ้าอยากได้เนาะ
แม่นเลย
อ่า
เฮาก็ เฮายังคิดบ่ได้แม่เหมือนมื้ออื่นบ่
เออมื้ออื่นก็คะแนนเลาให้อ้ายก็มาแวะเอ้าบ่ได้ยากเนาะแม่สุกเนาะ
แม่น
เออ
เที่ยว
มันสิยากหยัง
ตื่นเช้าอัน
เฮาตื่น
บ่มีมา
เฮาสิตื่นห้าเฮาสิตื่นสิบสองโมงเช้าพุ
อืม สิบตื่น
ห้าโมงแลงพุจึงสิตื่น
ตื่นสิบสองโมงเช้า
เฮาสิตื่นห้าโมงแลงพุ
คือใครอ่ะคือ คือใครมีมาเพจเพจบาร์บี้นะ
เออ มีบ่
มีบางทีมีมัน ทีมงานมีมัน
มีเบิดเนาะ
ก่อนเอาไหม
นอนนี่บ่เจ้าหรือว่าเมือ
ไม่มือ
นอนนี่ก่อน
จักโมงเมือมื้ออื่นตอนเช้า
หกสิบแปดโมงแล
ห้าม
หกเจ็ดแปดโม้งขี่โดยสารเมือบ่
ว แม่น
พอสร้างได้สร้างเมือมื้อใด
โอ้ยเจ็ดแปดโมงแล้วเจ็ดโมงแล้วเจ็ดแปดโมงไปลุก
จักโมงตอนแลง
เขาบอกนี่บ่ายโมงขึ้นไปหรือหรือห้าโมงหรือสองโมงขึ้นไป
<laughs> เว้าเป็นเป็นอันนี้นะ
อันนี้นะ
บ่คือเว้าเป็นแท้สายฟ้า <laughs> อ่าไผโทรมา
ภาษา
โอเคไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอ่าย่างออกไปข้างนอกก่อนบัดนี้ เขามาเยี่ยมมายามมาเบิ่งเรือนเบิ่งซานพอสร้างหน่อยหนึงเนาะสายฟ้าเนาะ
หลังมันจะเปียกเลย
โอ้ยแต่งตัวหล่อเด้มักอ้ายมักใส่เอาเจ้าสายฟ้า ลายไฟอีกได้พ่อพี่น้องเอ้ย วัยรุ่นทรงเอว่ะวัยรุ่นฟอร์มฝรั่ง
เลือด
<laughs>
แล้ว
นี่อยู่ตัวสีแดงเขา
โดย
เขา เอามายัง
เขาบ่น่าเอาเลยค่ะ
บ่หนาวบ่
ก็จิบเรากลับมาแล้ว
เอาเอาเฮ็ดหยังอะน่ะ
แดด
โอ้ย แต่งตัวพู้เต็มสุดได้เพิ่นใส่มื้อนี้นะ ใส่แบบหล่อๆเลยว่ามาหาผู้สาวว่ะโอ้ยเนาะ
มานอน
ติดผู้สาวดงหมักย่างแล้วให้พี่น้อง
นอน อะไร
สายฟ้า
เอ้ย เอ้ยแหล่บ่
เออ
บอกว่า
มาหาเอื้อยแหล่บ่จ๊ะคิดฮอดเอื้อยแหล่
อะไรมึงเรียกอยู่มึง
เป็นไปแล้วสายฟ้า <laughs> โอ้ย
เพื่อนอะไรเขาก็ยังหูเลยปฏิดา เพื่อนอะไรเขาก็หูเลย
ติดสาวแหล่เลย นำมาหาสาวแหล่คิดฮอดสาวแหล่ว่าซั่น
โอ้โห
เออ พอหยอกน้องเพิ่นให้พี่น้อง <sighs>
ไปยังเด็ดนะ
<sighs> ใส่ลองลองยอกน้ำดูสายฟ้าออกอยู่บ่ในนี่ เจ้าขอไปยอกดูฮะ เจ้าตัวน้อยได้อยู่
เก็บแห้งมาเบิดเมื่อกี้เดียวสูดำไม่ภาษา
สูบน้ำให้พ่อสร้าง
สูสูดำเมื่อกี้นี่ ของน้อยๆหนึ่ง
จากแต่เช้ายัง จะแป้งอ่ะนึกนึกฮือบ่จะแป้ง
ฮะ
จะแป้งวะ เขาเขาไปเจาะเจาะน้ำให้จะแป้ง
มือใด
งานใดลื่นลื่นนี่แหละว่ะ
ใส่ ลองดูออกอยู่บ่
แห้งบ่เบิดแห้งบ่
ลองเบิ่งเอา
ชูเบื้องเดียวก็ขึ้นมา
โอ้น้ำลายไปแถวนี้ โอ้ยังใส่งานได้ปกติเนาะ น้ำแห้งเนาะไม่สร้างเนาะ
แม่น
อ่าอ่า
Go go go
เออ
go go
<laughs> เป็นอันม่วนแล้วเนาะสายฟ้าเนาะ
กระโดดซับโต๊ะนี่ก็นอกเลย
อืม บัดให้สูบน้ำบัดให้สูบน้ำอาบได้ซะเมื่อย
แค่ชิวน้ำน้ำงัวมันคัก
มันคัก <laughs>
บัดบัดสิงัวมากินกับขี่ล่างงัว
ฮะ
งัวสิมากินน้ำกับขี่ล่างมือ
นั่นใช้งูอ่ะ
เดี๋ยวขี่ได้ซะบ่เราว่ามันมันดีดเด้อมันดีดปากเพิ่นเด้อ
เดี๋ยว
งัว
เออ
งัวไปแล้ว
เออ
งัวเฮาตัวน้อยเฮามันเป็นตัวใหญ่เลย
เอ้าแค่แต่แม่มา มันนะบอกมัน
มือเจ้าละ
เก็บไปกินเก็บไว้ไว้กินบ่
เมื่อมือเจ้า
เอาแล้ว ว่า ให้ฟ้าละอันนี้
สายฟ้าอยากบ่
แม่น
อ่าใส่แพนนี่ก็คุย
โอเคไปพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามเบิ่งแม่สร้างนี่แหละอ่าพอดีว่ากำลังสิเดินทางขึ้นไปอ่าทางนาแพทย์มื้อนี้ครับพอดีว่าเห็นน้องชายก็เลยแวะหาเพิ่นก่อน
ใส่แพนก็เลยมาเลยครับ
โอ้ยเนาะเออ แนมเข้ามาก็ทางพ่อสร้างก็ มาอันนั้น อ่าลงไฟมื้อนี้ก็ไฟพี่น้องเอ้ย
ไป
ก็ถือว่ายินดีนำพ่อสร้างเนาะอ่าโดยโดยเอ้า ให้ บ้านนี้ก็มีครบไปแล้วไฟก็มีน้ำก็มีบัดนี้ยังเหลือแต่เรือน
เรือตะบอก
บล็อกบ่
บอกจะแห่ปูน
เจ้าก็ซอยเล่าเลย เรายังซอยเจ้าเฮ็ดเรือน <laughs> อ่า
เรือตะบอก
ประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเอาคลิปเอาภาพเอาบรรยากาศมาให้พ่อพี่พ่อพี่น้อง รับชมนำกันโอเคปะ ไปใส่ต่อครับบัดนี้
เราไปถึงจะต่อ
เฮือนชาวแต้วก็ให้พรก่อนเอา
บ่ได้ละ
มามามาโอเค
ต้องพาไปก่อนได้จังได
บ่ให้ให้พรก่อนจึงพาไป
เฮ็ดจังได
ให้พรก่อน
อันเก่าอีกละ
แม่น
ขอบคุณขอบคุณเด้อคุณใหญ่ใจดีและสุขสุขคนให้เจ้าอีดีไม่แองความเจ็บอย่าได้ความไข่มีปรารถนาสิ่งใดให้เจ้าได้สิ่งนั้นสาธุ
สาธุเอ้าพ่อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กับบ่าวบี้ก็สิได้อำลาพาจากก่อนเด้อพ่อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนสบายดีสบายดี